บางคนไม่เข้าใจว่า power mix ตัวนี้สามารถขับตู้ลำโพงได้หรือเปล่า sub ข้างละ 2 ใบ ซ้าย 2 ใบ ขวา 2 ใบ แล้วก็กลางแหลมอีก 2 ใบ รวมกันเป็น 6 ใบ ตัวนี้เป็น power mix นะครับการต่อสายนะครับสำหรับกลางแหลมต่อยังไงนะครับ นี่สายกลางแหลมเขาจะมีให้อยู่ 4 ช่องนะครับ ต่อแบบแนวขวางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าสายตรงนี้มันมาอย่างไร เอามาต่อช่องบนนะ เห็นไหมครับซับวูเฟอร์นะครับ นี่ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวลองไล่สายดูนะครับ นี่ซับวูเฟอร์ไล่สายมานะครับว่าสีต่อไปนะครับไล่สายมานะครับนี่ตัวนี้นะครับ ผมเอาไปต่อพ่วงกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้รุ่นเก่านะตู้รุ่นเก่าแล้วก็ต่อสายออกมาเลยนะครับ จากตู้ลำโพงนะครับ แล้วก็เอามาพ่วงต่อกับตู้เบสให้เสียงเฉพาะเบสอย่างเดียวนะครับ นี่ แล้วก็เอาไปต่อนี่นะครับ เข้าที่ช่อง sub bass นะฮะฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ต่อเหมือนกันนะฮะพ่วงมาเลยครับผมนะฮะไม่ต้องไปผ่านแอมป์ภาคขยาย ไม่ต้องไปผ่าน power ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สามารถใช้ร่วมกับเครื่องเสียงของเราที่มีอยู่ได้เลยนะครับ สามารถแปลงให้เป็น mix ใบได้นะครับ ถ้า mix ใบเราก็ต้องต่อช่องนี้เลยนะครับ เอาสายสัญญาณต่อช่องนี้ไปเลยนะครับผมนี่ stereo out ก็สามารถเอาไปต่อกับ power ที่มีอยู่ได้ ต่อมอนิเตอร์ได้นะครับ นี่นะครับมอนิเตอร์ต่อตรงนี้เลยนะครับ ใช้ช่องสัญญาณเสียงตรงนี้เลยนะครับ AUX out นะครับต่อ 750 วัตต์คูณ4เนี่ยมีพัดลมระบายความร้อนให้ 2 ตัวนะครับ ปรับได้นะครับ ไมโครโฟนนะครับนี้นะครับ แต่งเสียงได้ด้วยนะฮะแต่งเสียงเอฟเฟกต์ได้ มีช่องเอฟเฟกต์ต่างหากนะฮะช่องเอฟเฟกต์ตัวนี้สามารถเพิ่มได้อีก มีร่องเสียงนะฮะแต่งเสียงได้อีก 2 ช่องซ้ายขวา ต่อสัญญาณบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ต่อนะครับคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ USB ได้สำหรับคนที่ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ เราโหลดใส่ USB มาเสียบตรงนี้ได้เลยนี่จะเป็นเสียง sub bass ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางแหลม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ไมค์นะครับนี่นะนี่นะเอฟเฟกต์นะ SF เอฟเฟกต์ไมค์ปรับแต่งเสียงไมค์ได้นะครับ ต้องการให้ไมค์เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลม เราปรับได้ เช็คทดสอบ one two one two two ทดสอบ เรา sound check ก่อนเลยครับผมปึ๊บนี่นะครับลองดูนะ โอ้โห เสียงใสมาก เบสไม่เข้านะ เบสไม่เข้านะ เสียงเบสไม่เข้า เดี๋ยวผมจะเอาเบสเข้านะครับ ลองดูนะฮะ โอ้โห ต้องใส่หูฟังนะ ถึงจะรู้ว่าเบสมานะ โอ้โห โอ้โหนะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับสไลด์ที่เบสมาเป็นลูกเลยนะครับ โอ้โห คมมากครับ ผมเปิดแค่ตัว 8 ช่องนะ แค่ตัวเดียวนะ 12 ช่องไม่ได้ต่อนะ โอ้โห บ้านกระพือเลยครับผม โอ้โห ยังกับเวทีคอนเสิร์ตเลยนะครับ นี่สามารถเอาไปจัดงานกลางแจ้งได้สบายๆนะครับ ต่อ 18 นิ้วนะครับ สบายๆเลยนะฮะครับ 4 ดอกนะฮะ นี่ผมต่อเลยนะครับ เบสยังเหลือๆนะครับ ลองดูนะครับผม นี่สไลด์ขึ้นเลย โอ้โห เบสหนักมากนะครับ ต้องลองใส่หูฟังนะครับ ถึงจะรู้ว่าเบสหนักขนาดไหนนะครับ นี่คนที่ซื้อไปแล้วนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมเบสไม่ออก เรากดตรงนี้ลงไปเลยปึ๊บ นี่กดลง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 ทุกตัวเลยนะครับ นี่ เรากดตัวสีส้มๆตรงนี้ลงนะครับ แล้วเบสก็จะออกนะเราก็กดตรงนี้ลงอีกด้วยนะ ถ้ามันขึ้นมาใช่ไหมครับ อย่างนี้นะฮะ ถ้ามันขึ้นมาเราก็ต้องกดลงไปอีกครับปึ๊บปึ๊บนี่นวัตกรรมใหม่ Black Hummer ตัวนี้นะครับ ข้อดีที่มันแยกซับวูฟเฟอร์แล้วก็แยกกลางแหลมได้นะครับ ไม่ทำให้กลางแหลมตัวบนขาดบ่อยนะครับ ถ้าเป็น mix ทั่วไปถูกๆนะครับ มันจะทำให้กลางแหลมของเราขาดบ่อยนะครับ เวลาเราเปิดดังๆ เสียงเบสกระแทกกลางแหลมขาดนะครับ ปรับปรุงใหม่นะครับทำให้แยกกลางแหลมต่างหาก แยกซับต่างหาก เอาไปทำเป็นโทรโข่งได้นะครับ ไม่ทำให้เสียง horn ขาดนะครับ ก็เพราะว่าเราปิดเบสไว้นะครับ เสียง horn ก็ไม่ขาดนะครับผม นี่ ออกเฉพาะกลางแหลมตัวบน เห็นไหมใส่ไหมใส่ไหมนี่ ไม่ทำให้กลางแหลมขาดนะครับ กลางแจ้งสบายๆนะครับผม นี่เราเปิดแบบคลาสสิกคลาสสิกนะฮะ มีโต๊ะแคมป์เปิดร้านอาหารได้เลยนะครับผม ยังจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ จะมีอยู่ 8 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น 12 ช่องนะครับนะฮะ12 ช่องก็คือตัวนี้นะครับช่องต่อนะครับเนี่ยฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ 12 นะฮะเขาเรียกว่า 12 ช่อง ช่องต่อจะเยอะกว่านะครับ แล้วก็ระบบเสียงเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ที่ช่องต่อเยอะนะครับ มันมีข้อดีนะครับ เพราะว่าบางคนเอาไปต่อกับกลองไฟฟ้านะครับ บางคนเอาไปต่อช่องไมค์ บางคนไปต่อช่องกีตาร์อิเล็กโทนนะครับ ที่ช่องต่อเยอะก็จะได้เปรียบแต่จัดโปรโมชั่นนะครับ ราคานะครับปกติ 35,000 บาทนะฮะเป็น power mix นะฮะมีแอมในตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปทำ mix ใบได้ เอาไปต่อ adapt กับเครื่องเสียงเดิมของเราก็ได้นะครับ จัดโปรโมชั่นตัวนี้ 16,990 บาทนะครับ ส่วนตัวใหญ่นะครับ ปกติ 45,000 นะครับ รับไปเลยนะครับ 17,990 บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อส่งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับ